วันนี้ผมจะมาบอกนะ ตรงที่มีอะไรวะ ไอ้สมุดอยู่นะ ผมรู้แค่สามที่นะตอนนี้ ซึ่งเริ่มแรกจะอยู่ตรงนี้เว้ย เห็นไหม เห็นไหม นั่นแหละ นี่แหละ มันได้อะไรนี่แหละจำไม่ได้ครับผม ผมเคยมาเปิดอยู่ มันได้ อ๋อ มันได้เกล็ดมังกรเว้ย ถ้าเราอ่านเสร็จแล้ว ก็ไปอีกที่หนึ่งเว้ย นี่กดวิ่งเลยด้วย น่าจะอยู่แถวๆนี้นะ ถ้าที่ผมจำได้ ก็มันก็นานแล้วอะที่ผมเห็นอะ เกาะนี้คือเกาะไหนวะ คนไปไหนหมดแล้ววะ ไม่มีวะ อ๋อ นี่ไง นี่ไง นี่ไงทุกคน นี่ ก็จะเป็นประมาณนี้ ใช่ไหม เราก็ไปอีกตรงนึง ซึ่งนี่อะไรวะ เดี๋ยวหนึ่งนะทุกคน เปิดแผนที่ดูก่อน นี่ไหนวะ เนี่ยมันเป็นเกาะอันนี้แหละ เอาไปซื้อหมัดคาราเต้มนุษย์เงือกหมดแล้วนะ ก็เลยเหลือเงินแค่นี้ อ้าว ผมตาย ผมตาย โอ้โห อยู่ไกลอีก มัน นะทุกคน ผมกำลังบินไป ผมจะเผ่าสกาย อันนี้ต้องสงสัยนะ อันนี้ที่ซื้อหมัดไซบอร์ก อันนี้ที่ซื้อหมัดไซบอร์ก ตรงนี้ที่ซื้อหมัดไซบอร์ก ซึ่งผมซื้อไปแล้ว เป็นอะไรของมัน เฮ้ย กูไม่จะซื้อ กูมีอยู่แล้ว ไม่ซื้อซ้ำทำไมล่ะ มันก็เสียฟรี นี่เกาะนี้ผมเจออยู่เล่มหนึ่ง มันจะอยู่ตรงไหนวะ ฉบับที่สองอยู่ไหนอ่ะ ผมจำไม่ได้เว้ย ถ้าที่ผมรู้นะมันจะมีอยู่ สองที่ก็คือตรงนี้ อันนี้ อันที่ผมรู้อันสุดท้าย เนี่ยอันนั้นแหละ เฮ้ย เฮ้ยมันตีกูมาเลย เฮ้ยแม่งโอ้โหโอ้โหโคตรโคตรแม่นเลย เกือบตาย เปิดคอนโทรล ขโมยหัวใจ ผมได้หัวใจมาแล้ว บีเลย ทำอะไร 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 โอ้ยจะตาย จะตาย ปิดอาณาเขตไว้ก่อน มันเล่อีกแล้วอ่ะ โอ้ยโอ้ยโอ้ยจะตาย เดี๋ยวไปดูก่อนเผื่อมันอยู่แถวหอคอยนี้ ไม่น่ามีหรอก ไม่มีอะไร อ๋อ อ๋อ นี่ไงคะทุกคน ผมจะจำไว้นะคะ อันนี้นะคะกรงเล็บมังกร เราจะซื้อดีไหม ไม่ซื้อดีกว่า เดี๋ยวค่อยซื้อตอนมีเงินนะฮะ จะมีเงินตอนไหนผมมาไอ้นี่ให้ ผมก็เพิ่งรู้เหมือนกันนะว่ามัน กรงหมัดมังกรมันอยู่ตรงนี้ อันนี้อะไรอีกเนี่ย เรามี ที่ขายนะ มันเรียกว่า แบบ คนต้องการจีนโอ้แมว3 ล้านแม่งแพงกว่าหมัดมังกรอีก อีกอย่างหนึ่ง ไม่ชอบหมัดคาราตีมนุษย์เงือกมากกว่าเลย หมัดมังกรก็อยากลองซื้อมาใช้อยู่นะทุกคน แล้วแต่กูจะมาพูดนอกเรื่องหน่อยวะ แต่ว่ากูบอกทุกคนว่า สมุด มันอยู่ตรงไหนบ้าง ซึ่งผมรู้แค่3ที่ แล้วกูจะบอกเขาไงวะ ว่า ตรงนั้นตรงนี้ขายหมัดอะไรขายอะไร ก็จะบอกเขาไงวะ ออกนอกเรื่องแล้วกู โอ้ ก็ ขอ จบคลิปเพียงแค่นี้นะฮะ